ออกให้สวยเลย เน้นคิวมันดูจึงไปก่อนของ character
ที่ ชุดนี้สวย พี่บอลคะชุดนี้สวยมาก ดูจากผ้านี่เป็นไง นี่ดูข้างใน อันนี้คุณจิวอ่ะเขาตัดกระจกเอง นี่ตัดกระจกเองแล้วก็ใส่เข้าไปในผ้า นะคะเป็นงานแบบ burn out burn out burn in
ตัดกระจกเอง
ตัดกระจกเองด้วยแล้วก็นี่ดู detail เป็นไงฮะเป็นไง สวยเห็นไหม นี่คือลูกค้านะคะที่จะมาแบบสั่งตัดคอลเลคชันต่อไปของ
เธอ ขายใครไปไม่รู้
Lalune นะคะ ซึ่งเห็นแบบเขาก็อยากจะเป็นจับจองเป็นเจ้าของเลย ซึ่ง
แต่ขายใครไปมันมีอยู่
คุณนกเนี่ย
เพราะฉันเคยใช้
คุณนก pre-order ไปแล้ว3ชุดนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังทออยู่นะคะช่างกำลังทออยู่
เอาเคยให้นกหมายถึงให้ใครไปเพราะว่าคิดว่าสีมันแรงฉันจำได้
มาทอสั่งไปแล้ว3นี่เขาต้องการอะไรจากสังคม เขามานั่ง
คุณพี่เบนน่ารักนะ
ใช่เพราะว่าเขาใส่ไม่ได้อะผ้ามันไม่พอ
ไม่เคยมี
ก็จะมาวุ่นวาย
ก็พอมันมีสีนี้
ไหน ข้างไหน เอาก็
โอเคนะมองกล้องนะหนึ่ง
ที่หน้าตรงนะลูก
สองสาม
นั่นแหละค่ะยกสูงก็ได้แล้วโชว์ขาหน่อยแตะขานิดนึงบิดขาข้างเนี้ยที่เราเห็นได้เห็นรองเท้าเอ็ดนิดนึง เจ้าหญิงนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยมากเกาหลีมากเกาหลีมาก เกาหลีมากสวยมากค่ะนั่นแหละผ้าสวยยางผ้าสวยยาง ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่ะพร้อมครับ
นั่นแหละ ขยี้แบบ นั่นแหละบีบนิ้วหน่อยขยี้ไป บิดไป สองข้างแล้วเอียงตัวเอียงตัว เอียงตัวเอียงตัวไปข้างหลังเอียงตัวไปข้างหลัง
Inner close up แล้ว inner เลย inner เยอะๆ
ดีค่ะ จับมือได้จับแขนได้ไป
inner เยอะๆ inner เยอะๆ
แล้วมือสูงขึ้นเหมือนว่าบางบนหนวด
อ๋อเหมือนกอดตัวเองอ่ะยะหยากอดตัวเองอ่ะ
แล้วนิ้วชี้จากข้างบนหน่อย
กอด เฉยๆ
พี่ปอนเก็บไว้หมดเลยนะเก็บเลยนะพี่ปอนเก็บอันนี้หมดเลยนะ
ชุดส่งคนส่งของดูผมดู
เก็บไว้ใช่ไหมแล้วมือก็แบบว่า
หนึ่งสองสาม
อย่าลืม inner ตอนเนี้ย
ตกมาก
ท่า pose ทุกอย่างได้หมดแล้วเหลือแววตาของหนูอะ inner ของหนูลูก มันต้องส่ง
หนึ่ง สองสาม
นั่นแหละ มาได้อยู่
ลดจุดด้อยไปอ่ะ ก็ควรจะไปโฟกัสข้างบน ข้างบนผ่าน
แม่เป็นแบบ
ต้อง อ่ะยืนนิ่งยืนนิ่งยืนตรง ยืนตรงยืนตรงมองกล้อง ซ้ายขวาตามองกล้องตามองกล้องตลอดตามองกล้องตลอด
ช้าช้า
อย่างเดียวตาม
มองกล้องไว้ อ๋อมองกล้องไว้
สาม
ยืดตัวไว้ค่ะ
หนึ่งสองดีครับ
นั่นแหละค่ะ ยกกระโปรงหน่อยจับกระโปรงหน่อย นั่นแหละเอียงเบาๆเบาๆช้าช้าช้าดูแล้วโอเค ดีค่ะ
สวยอยู่เลยสวย
หมุนเอียงข้างแล้วเอ็นตัวเลยสิเอ็นตัวเยอะๆสิเอ็นตัวเยอะเอ็นตัวเยอะ
หนึ่งสองสาม
เอ็นฝั่งนี้เอ็นฝั่งหนึ่งเอ็นฝั่งที่โบอ๋อเอ็นไปเลยเอ็นมาเอ็นไปอีก มือกำลังก้าวกำลังหมุนตัวมองมากล้องด้วย
โอ้ย
กางขาอีกกางขาอีกกางขาอีกนั่นแหละแล้วเสื้อขยับหน่อยเสื้อขยับหน่อยดูวิวหน่อย ขยับดูวิวหน่อยเอาเอียงไปเอียงหน้าเอียงหลังเอียงหน้าหลังนั่นแหละกำลัง
อันนี้สวย
มาแล้ว มากอดกันแล้วหนึ่งอ่ะแล้วลูกจับมือกันหน่อยจับมือกันก่อน อายิ้มหวานหันมาค่ะหันมาหนึ่งสองเท้าเอวเท้าเอวหน่อย อย่างนี้ได้ทางนี้ได้